ไปฟังเลย ปล่อยไปได้
สวัสดีครับอยู่กับผมชายเอฟ'ดั้มซิ่งครับวันนี้เราเพิ่งซ่อมแมคโครเสร็จครับจะลองทางครับ แต่ดันฝนตกซะงั้น รู้ว่ามันจะ ติดไปแล้วหนึ่งคันนะครับ ฮะ ไปรอดเวลานะ โอ้ยพี่ม่วงของเรา เละเลยครับขึ้นไม่ได้แน่นอน นี่อยู่บ้านผักขะนะครับ อำเภอยางชุมน้อย เสียทางขึ้นนะครับฝนก็ลินซะด้วย <laughs> ยอด นี่ตีนผีตีนผีซิ่งซะด้วย มันขับตีนผีซะด้วย เอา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 ให้มัน ฝนมันลิ้นไหม ดูครับฟ้าฟ้ายังครึ้มอยู่เลยฝนลิน
นี่นี่ เปิด เปิดเปิดไม่เจ้าต้องดันได้เจ้าเจ้าเจ้าเปิดตรงนี้เลยบอกเขาไม่เลย เจ้าดันแรงเลยนะ เอาเอาตรงตรงนี้เอาไว้
โอ้ยพอลั่นไม่ทางนี้ โอ้ย อะไรอะไรอะไร
ไหนครับไหนครับ ไหนดูรถแรงครับ
คุณคิดว่าคุณรอดเหรอ
ผมมันรอดครับ ฟ้าหลังฝนแบบนี้แหละครับฟ้าหลังฝนครับ
เอาก่อนหมูเลย เอา
ฟ้าหลังฝน
ก่อนหมูเลย
ฟ้าหลังฝนครับก่อนเพื่อนเลยครับ
นี่ก็ไม่ได้ใส่ดินมา ไอ้จังไหนพระตังสำจังกันที่ล่ะ
เอาไหนไปทำทำแล้วอยู่
อ่ะ มาโลด
แต่กันเลยตรงนี้นี่ เอามันเห็นเท้าเลย
ฝนมันลิ้นอยู่อีพอ ฝนลิ้นมากก็คือเก่า เพราะว่ามันจะตกหู เป็นอะไร
อย่าที่หาเลยว่าจะขึ้นได้
วาย
โอ้บอกแล้วที่สูบก่อน แม่แม่แม่เลย
ได้เอียนบ่
ฮะ
ได้เอียนนี่
มีแต่งูสิ
แมน
งูเต้นใส่คน ทักว่ามันนั่นมันนั่นใจงูน่ะ
ฮะ
งูมันไม่มีหมองไปเต้นใส่คนเลย
แมน
เออ
โอ้
เฮ้ย ใบประกอบตัวนั้นมีไหมอัน ใช่ใช่เบิ่งไง
คอยถ่ายวิดีโอลง ยูทูบ
ไอ้วิดีโอลง
แมน <laughs> ไว้ไว้ไว้คอยถามเบิ่งเจ้าร้องกันเด้นี่ ผมไม่ได้ใส่ดินมานะครับ สู้ไม่ได้กับเขาหรอก ให้ฮีโน่เขาลั่นดีกว่า อ่า รถกันหลายนะไม่ใช่มันเลย เอาเอาเอา โอ้ยยังมาแล้วอีกที ไปเลยไปเลย ไม่ได้เด้อดังแต่ท่อเลย ดังแต่ท่อล้อไม่หมุน ไป อืมหนูไม่ยอม เออรถไถนี่ <laughs> พุ่งไกลๆมันมันจ่อโพด <laughs> ถอยมาอีกถอยมาอีก เออ ไป ผาถังนะผาถัง นี่สี่สูบของแท้ครับอันนั้นห้าสูบ อย่าให้ผาถังสำจังรอให้ดู โอ้ยแมนบ่แล้ว เออ เกียร์หยังเนาะมัน เดี๋ยวรอรถไถทำทางก่อน เอาละครับผาถังสำจังของเรา โอ้ยรถเยอะด้วยครับ ไม่อยากเสี่ยงเลย รถเยอะแล้วมันเสียจังหวะเสียจังหวะพุ่งขึ้นนะครับ โอ้รถตอนเย็นด้วยกำลังเลิกงานซะด้วย รถจะเยอะหน่อยนะครับมันอันตราย ไปไป โอ้ยบ่สุดแล้วมัน ไอ้อีซูนี่บ่สู้น้ำเขาเลยนี่ เดี๋ยวรอรถไถเคลียร์ทางอีกรอบครับ อีกคันลอยออกนู่นแล้วครับอีกคัน ขึ้นได้ไหมเนาะทางนู้นก็ได้ ไม่ได้เหมือนกันครับไม่รอด รอให้ดินแห้งก่อนนะครับถึงจะวิ่งได้ครับ ลองแล้วครับเอาแล้วครับขึ้นได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ โอ้โห ไทยูสุนี่เรียบร้อยแล้วครับ ลอยกลางอากาศแล้วครับเนี่ย นี่ ไม่ยอมอีกแล้วครับ เอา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 ไม่ได้ครับ โอ้ เขาจะยอมไหมอ่ะเขาไม่ยอมอีกแล้วครับโอ้โหเขามานี่ละ พอก่อน มันแรงมาได้หรอกมันนี่ <laughs> เจ้าเจ้าพวงน้ำเขาไปเลยเจ้า เดี๋ยวเอาดินเอาดินเปียกออกก่อนครับ แต่ถ้าคืนนี้ตกมาอีกก็เอาดินเอาดินเปียกออกอีกเยอะแล้วครับ แต่ว่าปล่อยไว้แค่นี้มันก็จะไม่ เราเวลาพรุ่งนี้ดินมันแห้งเราจะได้เอาดินเปียกออกไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเอาดินเปียกออกวันนี้คืนนี้โดนฝนอีกก็เหมือนเดิมนะครับ มีค่าเหมือนเดิม ไม่มีค่าเหมือนเดิมครับมีค่าแบบโอ้โห เอา
ใครขับรถ
ฮะ
ใครขับรถ ไอ้โต้ขับรถเลย เอาดินเก่ามันขึ้นได้อยู่เนาะ
โอ้โห ครับ
เมื่อกี้นะมัน มันเละ
เดี๋ยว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  ไปติดอยู่ข้างใต้ เอาไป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 เลยขึ้นไปแม่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่
มา ย้อนเลย
ติดทางถนนก็ได้แบบ เละแล้วครับ
นิดเรียบร้อย เออ เครื่องน้อยวะ <laughs> บนนักอ่ะ
ก็คือเครื่องใหญ่ของข่อยอยู่แล้ว เอาโลดพระเจ้า <laughs> ยอมแล้ว ยอมแล้ว
คือทั้งนั้นได้ช่วยรู้เลย
ขึ้นไม่ได้ดอก มาแล้วเจ้าคันม่วง เอา บ่ได้ ติดแต่มองลาดยางครับยังเปียกอยู่ บ่ได้ <laughs> โอ้ย หากรรถหลายอยู่ ขึ้นมาได้ดอก บ่ได้บ่ได้หมดสิทธิ์ เอาไป โอ้เกียร์สองอันนี่ ได้ดีเกียร์สอง อ่า เอาเอาเอา เอาเอา ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว เรียบร้อยครับขึ้นได้เรียบร้อย